สวัสดีครับพ่อแม่พี่น้องชาวสวนเกษตรทฤษฎีใหม่ มื้อนี้มาอัปเดตครับทุเรียนปีนี้ สวน เกแมมครับติดกันครับสวนซ่องเกษตรทฤษฎีใหม่ครับปีนี้ เฮ็ดใบพร้อมกันครับใบไล่ๆกันเลยครับนี่ครับ นี่สวนเกษตรทฤษฎีใหม่ครับ นี่สวนเจแมมครับติดกันครับ ปีนี้ทำสารครับพี่น้องปีแรกครับ แปลงนี้ทุเรียนห้า ประมาณห้าปี กว่านิดนึงครับ นี่ห้าปีกว่า สวนเกษตรทฤษฎีใหม่ เจ็ดปีกว่าครับนี่นี่นะครับ ใบกำลังเข้มครับ ลงสารไปแล้วสิบห้าวันครับพี่น้อง ลงสารไปแล้วสิบห้าวัน ตอนนี้ก็มาทำความสะอาดโค่นครับแต่ว่ากับว่าในยุดได้ครับว่าในกักเพราะว่าใบเขายังไม่ได้เข้ม นี่ก็ล่อใบมันนี่แก่ก่อนครับคือเตรียมพร้อมการลงสารแล้วกะ กัดขวดโค่นนะครับกับฮดคือเก่าอยู่ถ้าฝนบ่ตกกับลด ลงสารไปสิบห้าวันครับ ลงสารไป สารแพคโคยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ ห้าร้อย คูณสองร้อย ห้าร้อยทับสองร้อยคือห้าร้อยซีซี บวกน้ำสองร้อยลิตรครับพี่น้องนี่โสบครั้งเดียวครับ นี่ ปีนี้เป็นปีแรกครับที่ ที่ที่ลงสิลงสารครับ เนื่องจากปีที่แล้วนี่ฝนดีแห้งครับพี่น้อง การกักโศกก็ใส่เวลาด้านครับพี่น้อง นี่ครับปีนี้ก็เลย ลองทำดูครับ ปีแรกคือกันครับสวนเกษตรทฤษฎีใหม่ก็ปีแรกครับ ปีแรกที่ทำสารครับ ที่ผ่านมา หกเจ็ดปีบ่เคย ลงสารครับปีนี้ก็ลงกันครับ ลงก็ลงห้าร้อยครับ ห้าร้อยทับสองร้อยนี่แหละกะห้าร้อยซีซี บวกน้ำสองร้อยลิตรครับผสมสีด ส่วงใบนี่แหละครับใบประมาณนี้แหละครับนี่นี่นี่ เฉลี่ยใบประมาณนี้ครับลงสารครับ กะเป็นปีที่ศึกษาด้วยครับพี่น้องว่าลงสารกับลงใบประมาณนี้ครับ ส่วนมากมันกับ พอพร้อมกันมาได้ครับมันก็มีบางต้นกับยอด มันยังบ่ทันได้กลางเบิดนะครับก็ลงเฉลี่ยใส่กันนะ เฉลี่ยว่า ใบกลาง แปดสิบเปอร์เซ็นต์ จังสีนะครับพี่น้องก็ลง บ่ได้กลางเบิดก็ ก็ลงไปครับก็เป็นปีแรกนะครับพี่น้อง ปีที่มาศึกษาเรียนรู้ครับ ขะแนงก็ไม่ได้ออกครับพี่น้องขะแนงอยู่นี่จะเอาไว้หมดครับ เอาไว้จนกว่าจะเห็นดอกนี่ครับพี่น้อง ขะแนงเอาไว้เบิดเลยครับปีนี้ เอาไว้หมด ไม่เอาขะแนงออกครับจนกว่าฟอร์มดอกจะมา ช่วยนี้เราก็ให้มันดึงอาหารนี่ใบมันก็เขียวเข้ม ดึงอาหารได้ท้องกิ่งครับ อืม ดึงอาหารตะเข้าท้องกิ่ง นี่ครับพี่น้อง สวนเจ๊แหม่ม สวนนี้ปีนี้ ที่จะเอาผลผลิตคือร้อยสิบต้นครับพี่น้อง สวนเกษตรทฤษฎีใหม่ นี่ครับ สี่สิบต้นครับสี่สิบต้นนี่ เต็มที่อยู่กับประมาณสามสิบห้าต้นติดป่ายางห้าต้นไม่ค่อยได้เต็มที่ นี่ครับสวนเกษตรทฤษฎีใหม่ปีนี้ เอ่อจดกันเลยครับพี่น้องใบ จดกันเลยครับ แต่อยู่สวน ตัดยอดแล้ว นี่ครับ นี่ก็รอให้ใบแก่เขียวเข้ม จังสิกักโศกครับ พี่น้อง เอฟ ซี กะ มีหยังกะแนะนำด้วยครับพี่น้อง ปีนี้เป็นปีแรกที่ลงสาร ที่ลงที่ทำสารนะครับสวนนี่ ผู้ปีกับเฮ็ดธรรมดา แต่ว่าปีนี้กะเบิ่งท่าทางแล้ว ฝนดีเหลือเกินครับพี่น้อง โอกาสจะกักโศกนี่ กักนี่จังหวะล่อหนาวนี่แหละครับพี่น้อง นี่ก็คือกวาดโค่นเตรียมพร้อมครับ ใบเกียวเขียวเข้มก็จังว่ากันครับพี่น้อง คอยเห็ดคอยศึกษาไปนะครับพี่น้องเพราะว่าการทำสารปีนี้ก็เป็นปีแรกนะครับพี่น้อง เป็นปีแรกที่ทดลองทำครับพี่น้อง ว่าจะเป็นยังไงผลลัพธ์ ช่วงนี้ก็ คือเข้ากับสีดปกติครับสีดสะสมอาหารทางใบครับสีดไปกว่าจนสิเห็นดอกเลยครับพี่น้อง อืมสีดสะสมอาหารไปเรื่อยๆครับ อยู่นี่ก็สิเน้นเป็นสี่ยี่สิบสี่ยี่สิบสี่ครับสีด ทุกห้าวันเจ็ดวันแล้วแต่ครับพี่น้อง กับพวกแคลเซียมโบรอน พวกนี่แหละครับทางใบนี่แหละครับ สาลายว่ากันไปครับสีดพวก นี่นะครับอะมิโนนี่ละบำรุงทางใบครับทางดินเขาไม่ได้ใส่แหละครับ เพราะว่าทางดินเนี่ยใส่ไป แปดยี่สี่ยี่สี่หนึ่งรอบครับ ที่นี่ใส่รอบเดียวครับ ใส่รอบเดียวครับ ใส่รอบเดียว ที่เหลือก็สีดทางใบอย่างเดียวครับพี่น้อง สีดบำรุงใต้ท้องกิ่งเข้าขาแหนง ว่ากันไปครับสีดบำรุงคือเก่าครับ อืม แล้วแต่สูตรแต่ละสูตรบ่คือกันครับ คือตัวนี้สิเน้นเป็น สีด ทุกห้าวันเจ็ดวันแล้วแล้วแต่จังหวะครับคือบ่ให้ต่ำกว่าเจ็ดวันครับสีด นี่นะครับบำรุงสะสม สะสมอาหารไปเรื่อยๆครับจนกว่า เฮาสิพร้อมใบเฮาสิแก่เขียวเข้มตันนะครับพี่น้อง อืม นี่ครับใบเฮาประมาณนี้ครับพี่น้อง ก็ดีประมาณอาทิตย์สองอาทิตย์น่าสิ เข้มครับพี่น้อง ถ้าใบเฮาซ้ำนี่ครับพี่น้องนี่ ถ้าใบเฮาซ้ำนี่ หยุด กักโศกครับ ถ้าใบเข้มแล้วมันก็สิเป็นหม่องนี้นะครับพี่น้องนี่เขาสิเอิ้นว่า หม่องนี้มันสิเป็นไข่ๆนะครับพี่น้องถ้าใบเขาเขียวเข้มไข่ๆขึ้น ถ้าใบเขาบ่เนี่ย แก่เข้มนี่มันสิบ่ไข่เลยครับพี่น้องมันสิบ่ตึงดอก มันสิเรียบๆใบก็สิสั้นนะครับพี่น้องใบก็สิตั้งสั้น คือพร้อม สะสมอาหาร พร้อมก็สิเอาดอกนะครับพี่น้องนี่ละ ปีนี้ก็เป็นปีปีแรกครับถือว่าโสบสารลงสารหลักศึกษาเป็นปีแรกนะครับพี่น้อง นี่ คือแขนงอยู่นี่เอาไว้หมดเลยครับ อืม เอาไว้หมดเลยครับแขนงหน่อยร้ายก็เอาไว้ครับ ปีที่แล้วนี่เอาไม่ได้เอาแขนงไว้ครับ ฝนตกมา ยอดออกมาแหลมครับพี่น้องนี่ปีนี้ก็ ป้องกันฝนนี่แหละครับพี่น้องแขนง ไม่ต้องห่วงว่าดอกมันสิออกมองไหนครับพี่น้อง มันออกได้เบิดคู่มองครับนี่น้ำ ไต่ทองกิ่งนี่ครับ แล้วก็ไม่ได้ว่าต้องการดอกมากมายขอให้ได้ทุกกิ่งครับ นี่ครับพี่น้อง ปีนี้ กะ ที่เก้าแล้วครับพี่น้องกะ นี่ครับกวดโค่น กวดโค่นแล้วครับทุอยู่นี่ทุเรียนมัน ระยะประชิดนะครับพี่น้อง แปดคูณแปดแล้วสลับฟันปลานี่ กวดก็ต้องหาไว้มองกองนะครับพี่น้องบ่คือแบบ ปลูก แปดคูณแปดแล้วเพิ่นสิกวดไว้รอบคางนะครับ นี่ครับคือ ลักษณะสวนเจแมมเนี่ยครับเพิ่นสิกวดไว้รอบคางกับพ่อ แต่ว่าอยู่นี่มันปลูกระยะประชิดก็ต้องกวดแล้วก็ต้องหา หมองกอง ที่บ่มี ซุ่มทั้ง ระบบหลาก ตัวนี้ก็สิได้ ขยับขยายอยู่ครับย้ายอยู่เบิ่งก่อนครับ ฝนบ่ตกแดดออก สิได้ ย้ายออกเพราะว่าหนึ่ง ถ้าความชื้นหลายกะอาจสิ กักโศกซาแน่ครับพี่น้องนี่นะ ปีนี้ก็เฮ็ดใบมานี่นะครับใบที่สองครับพี่น้อง ใบที่สองครับ ใบที่สองแล้วก็มาลงสารครับลงสารได้สวนนี้ลงสารไปเลย สิบเอ็ดมือครับนี่ สวนเจแมมนั่นใส่สิบห้าครับ สวนนี้ลงสารไปได้ สิบสิบเอ็ดมือครับมือนี้เนี่ยสิบเอ็ดวัน ใบมันก็ยังมาหั่นไหนนะ เข้มครับพี่น้อง ลงสารไปได้สิบเอ็ดวันครับพี่น้อง แกมากวาดโค่นเตรียมไว้ครับพี่น้องนี่แหละ ให้โล่งเลยครับพี่น้อง เพราะว่าอยู่นี่นี่ การกักโศกกาสิกักน่านกลัวเพิ่นเฮ็ดโล่งๆเลยครับพี่น้องสู้ว่า เปรียบเทียบเนาะครับความซุ่มของดินแต่ละแปลง คือสวนเพิ่น กักโศกสิบมือสินะครับพี่น้องสวนแบบโล่งๆแบบเจแมมนะครับพี่น้อง อยู่นี่ก็สิกักไปประมาณ สิบสี่มือถึงสิบห้ามือเลยครับพี่น้องการกักโศก เพราะว่า ความซุ่มมัน จดกันหมดแล้วครับพี่น้องนี่แหละ การกักโศกสิแตกต่างหมู่อยู่ครับ ว่าหมู่ สิบมือ อาจจะช่วยน้ำอยู่นี่อาจจะเป็นสิบสี่มือจังช่วยน้ำอยู่สินะครับ มันก็เบิ่ง แต่ละพื้นที่เฮานะครับ ว่าความซุ่มแต่ละดินแต่ละแปลงบ่คือกันครับ จะความรู้สึกเข้าเข้ามาในแปลงเนี่ยนะครับ ถ้าเข้ามาอยู่ในห่มนี่บ่ฮ้อนนี่แสดงว่า ความชื้นหลายนะครับ พี่น้องซุ่มหลาย ถ้าเข้าไปโล่งๆไปยืนแค่เดียวฮ้อนนี่ก็แสดงว่า ความชื้นในแปลงเขาบ่หลายครับ มันก็มีตัววัดอยู่ดอกครับ พี่น้อง วัดเบิงน้ำ ความรู้สึกก็บ่ได้แตกต่างกันดอกครับ ถ้าไปยืนอยู่กลางแดดนี่ฮ้อนนี่ก็ความชื้นบ่หลายนะครับ พี่น้อง ครับ คลิปนี้ก็มาอัปเดต เกี่ยวกับการนี่กักโศกนี่แหละครับ พี่น้องลงสารปีแรกนะครับ พี่น้อง มี เอฟ ซี พี่น้องก็คอมเมนต์มาว่ากักโศกแล้ว โอ้ลงสารแล้วจักมือจักมือใบเอาเข็ม กะ แนะนำครับ เพราะว่านี่ก็เป็นปีแรกที่ลองทำดูครับพี่น้องครับคลิปนี้ก็สิขอจบไปซ้ำนี่แหละครับ สวัสดีครับ